นี่ครับ
ไม่
คราบเลือด
เสียวอ่ะ
ที่ย้อยเป็นทางเลย
ที่ย้อยเป็นทางเลยขนาดเรียกหน่วยกู้ภัยยังไม่มาเลยครับ
หน่วยกู้ภัยตอนนี้ติดธุรกิจอยู่ครับ
รถติดลมครับ
ตอนนี้กำลังช่วยเพื่อนอยู่ครับ นี่ครับ ช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อน
ขนาดนี้เรียกหน่วยกู้ภัย
เดี๋ยวครับอ้อมเสาก่อนครับ อ้อมเสาก่อน
รถหน่วยกู้ภัยติดลมครับขนาดนี้มึงเสียบไหมไอสัตว์
นี่ครับ ดูแผลสิครับ ดูแผล
มัน
เลิกไหมครับ นี่ครับ คนโง่อีกที
โอ้มันโง่ มันยังเก๊กได้
<laughs> มันยังได้อีก
ขนาดนี้เรียกหน่วยกู้ภัยกู้ภัยยังไม่มากู้ภัยติดลมครับ
นี่ครับคือ
เรียกพยาบาลพยาบาลก็ไม่มามันชนกันอยู่ได้ไม่รู้
บาดแผลแบบว่ายาวประมาณ
10 เมตร 10 มิลได้ครับ
4 เซนได้นะครับ
โอ้โห
แบบว่าต้องเย็บหลายเข็มนะครับ
เลือดมันหมดไปหนึ่งกะละมังแล้วครับ
ครับ ดูเลือดตอนแรกมันเลือดไหลๆครับ มันหายหมดเลย
ไปดูตรงมันที่มันเหยียบสิครับมันโง่ขนาดไหนมันไปเหยียบแก้วอะ
ตรงไหนครับ
ไปกองมาครับเพื่อน
ตรงไหนครับ
นี่ครับคุณครับ
ทิ้งตอนไหนสิมานี่เบียร์
นี่ครับ
ตรงไหนครับ
นี่มาซักลากอยู่นี่ครับ
นี่ครับหอยเกือบ
นั่นแหละหอยมาซักลากเอาครับ
หอยตีนครับ
คุณตกไปแล้วแบบ
ผมใส่เกือบครับ ผมไม่บาด
ผมตีนอีเปิ่มตีละ
นี่ครับ ดูครับจะลงไปล้างที่น้ำครับ แต่เขาเกิดอุบัติเหตุก่อน
เรียกหน่วยกู้ภัยยังไม่มาเลยมันต
ตอนนี้หน่วยกู้ภัยอยู่ไหนไม่รู้ครับ
ิดลมอยู่แถวพันวานนู่นครับ เรียกรถกู้ภัย
ยังครับ
เรียกรถพยาบาลยังไม่มาเลยครับ
ดูสิครับ บาดแผลแบบว่า
แบบลึกมากครับ
น่ากลัวครับ น่ากลัว
ขณะนี้ถ้าเลือดไม่หยุดไหลนะครับผมจะตัดนิ้วเลย
ครับ ต้องเอาบริจาคนะครับ
อันนี้บริจาคให้ อะไรไม่รู้ เจ
แบบว่านี่ครับ
อ
โจโจครับ โจโจ
เมามาก
นี่ครับเพื่อนช่วยครับ ช่วยกันครับ
จากกินเบียร์มาเมามาเจอเลือดกูเมาเลย
พี่เพนครับ พี่เพน พี่เพน นี่ครับ
กูเมาเลือด
เมาครับ ฟินครับ ฟิน ตอนนี้ฟิน มีความสุขครับ ได้ถ่ายรูปคู่กับแฟน
กูนี่อย่าเพื่อนด้วยดิล่างทำไม
เขาเสือกครับ ดูครับ
ขณะนี้กำลังมาครับแหวดจำไม่ไม่ใช่คนละคันครับ
มายังครับ ยังไม่มาครับ
ไปกองน้ำให้เพื่อนครับไม่งั้นก็เอาเลือดมากองไว้นี่แหละหนึ่งกะละมังแล้ว มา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 
ไปไหนครับ ไปไหน
มาดูแก้มลิง
แก้มลิงครับ
ใหญ่ขนาดไหนครับ
ดูสิครับ
ดูครับดู
สู งประมาณ
50 เมตรได้ครับ
ครับครับครับ ใหญ่มากครับ
อยากรู้ว่าใครสร้างเท่านั้นแหละเนี่ย
นี่ครับน้ำดูครับ น้องใหญ่ ดูครับ
เฮ้ยอย่ามาทางนี้
ไม่เกี่ยวครับนี่ไม่เกี่ยว
แล้วมึงถ่ายมาทำไมครับ
นี่ครับ ดูสิครับ ผมคนถ่ายครับ
ผม คน
ผู้สืบข่าวครับ
ออกกำลังกายครับ
ผู้สืบข่าว
หน่วยกู้ภัยวอ
นี่ครับ ตัวประกอบ นี่แค่ตัวประกอบครับ
ผมคือหน่วยกู้ภัย
ครับ
คอนวาน
ตามไปครับนี่ครับกรอกน้ำให้เพื่อนอีกแล้ว
ผู้หวังดีครับผู้หวังดีผู้ชอบเสือกครับ
บอกแล้วครับ เพื่อนไม่ทิ้งกันครับ
ผู้ชอบเสือกครับ นี่ผู้ชอบเสือกกี่คนครับ
นี่ครับเสือกอีกแล้วครับ เบ่งกล้ามโชว์ด้วย ล้างอีกครับ ล้างแผลอีกรอบ ตอนนี้เลือดยังไม่หยุดไหลเลยนะครับ
มันไหล เอาลมมั้ง
ดูครับ
เฮ้ยถึงนิ้วกูหลายกูซ่า
เพื่อนเกิดอุบัติเหตุแต่เขาฟินครับ เขามีความสุขมากตอนนี้
ยังมีอารมณ์ร้องเพลงนะครับคุณคิดดูครับ
ครับ
คู่กันกับเขา
บ้านนอกคอกนาครับ ไอเนี่ยบ้านนอกคอกนาครับ
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ฟินครับฟิน ครับ
HP บันทึกยังครับ
ครับ
อย่าเพิ่งบันทึกนะครับไปดูเพื่อนก่อนครับ
ดูเพื่อนครับ ดูเพื่อน
มาดูเพื่อนครับ
ดูครับ
มันจะตายแล้วครับเลือดมันหมดไปทั้งตัวแล้วเนี่ย
เกือบตายครับ
เทให้มันครับเทให้มัน
ดูแผลสิครับ
กูหนาว
แบบว่า ลึกมากน่ากลัว
เอาลงขนาดเลย
น่ากลัวสุดครับ
เอาลง
เอารถเฟส ติดตามชมครับเฟสแน่นอน แค่นี้ครับ เปลืองเมม